พาส่อง KFC สาขาใหม่สุดล้ำที่ Emsphere เป็นสาขาเดียวของประเทศที่ล้ำที่สุดสวยที่สุดและแตกต่างที่สุดเขามีดีไซน์ร้านที่เป็น
พอ
bucket ที่เป็นเอกลักษณ์ของ KFC และสาขานี้เขายังมีเครื่องกดน้ำเป๊ปซี่แบบใหม่ที่แรกและที่เดียวในเอเชีย
และ
ล้ำสุดๆใครอยากกินน้ำอะไรสามารถกดเลือกเองได้เลยสะดวกมาก
สุด
และไฮไลท์ต่อไปคือเครื่องสั่งอาหารอัตโนมัติสาขานี้เราไม่ต้องไปยืนต่อแถวหน้าเคาน์เตอร์สามารถกดสั่งเองผ่านตู้นี้ได้เลยเขายังมีมุมบาร์สวยๆที่เหมาะสำหรับทำคอนเทนต์ตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นซื้ออาหารและเครื่องดื่มภายในร้านครบ
ที่ และ และ เมื่อ
399 บาทรับฟรีไปเลยกระเป๋าคาดอกสุด limited เฉพาะ KFC สาขา Emsphere เท่านั้นโปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่วันที่
นั้น
1 ธันวาถึง 15 ธันวาหรือจนกว่าสินค้าจะหมด และอีกหนึ่งไฮไลท์เขามีที่นั่งสไตล์เล้าสุดเก๋ชอบมากที่ได้นั่งกินไก่
การ
KFC อร่อยๆ กับบรรยากาศร้านที่ทันสมัยแต่งร้านด้วย
ตก
ambient light และโฮโลแกรม bucket มีบาร์สวยๆ
แถบ
เอาไว้ให้ทำคอนเทนต์ บรรยากาศแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวทางง่ายมากแค่ลง
เดิน
BTS พร้อมพงษ์ตามนี้เลยรีบมาก่อนที่จะฮิตกว่านี้นะ
พิกัด